ก็ เงียบๆหน่อยนะครับ จริงก็จะมีสินค้าขายเยอะอยู่ แล้วก็ มีภาพ ก็ภาพที่ อยู่มาก ที่ว่าคนไปเที่ยวมานะครับผม ก็ที่ผ่านมาก็มีคนไปเที่ยวอยู่นะ เพราะว่า ดูจาก อ่า ดูจาก ภาพแล้วนะครับ ทุกคนใส่แมสหมดเลยนะครับผม ดีมากเลยมาตรการโอเคนะครับผม แล้วเราก็ไปดู เพราะว่า บ้านผมจะเป็น เอ่ออ่าวไทย ก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าวไทยกับที่นี่ อ่าวไทยก็จะเป็นน้ำใสๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเกาะ แต่ที่นี่ก็จะเรือเยอะอยู่นะครับผม ตอนนี้เราก็รอ ว่าจะเอายังไง นี่ครับ แต่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับผม สุดยอดเลย สวยครับผม สมบูรณ์